ถ้าคุ้นเคยกับสติก็จะรู้ว่าเออสตินี่มันก็ ไม่ใช่อะไรหรอกนะก็คือความ ระลึกได้นั่นเอง สติ ตรงข้ามกับความหลงความลืม แต่ว่าไม่หลงลืม จำได้ ระลึกได้ ความระลึกได้อย่างนี้เนี่ย เราก็คงพบว่าอ้อ เรามีอยู่แล้ว มีมาตลอดเลย จำ เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนได้ จำทางไปบ้านของ ญาติผู้ใหญ่ได้ จำเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ได้ที่เคยร่ำเรียนมา ที่เก็บสะสมไว้ใน ความทรงจำ พิมพ์ออกมาได้ นั่นแหละคือ สติ เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของสติคือความระลึกได้ จำได้ ไม่ลืมไม่หลง กำลังทำงานอยู่ นึกขึ้นมาได้ว่าเออ เย็นนี้เราต้องโทรศัพท์ ไปหา ลูกชาย กำลังรีดเสื้ออยู่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อกี้เราตั้งน้ำเอาไว้ ต้องไปทำนี่แหละคือหน้าที่ของสติ นั้นจะได้ว่าสติมันไม่ใช่เป็นเรื่องลี้ลับซับซ้อนนะ มันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่ อยู่แล้วนะมาตั้งแต่เกิด สติ แปลว่าระลึกได้ไม่ลืม ไม่ลืมข้อมูลไม่ลืมนัดหมาย นะไม่ลืมงานการที่ค้างค้างเอาไว้ แล้วก็รวมไปถึงไม่ลืมตัวด้วย นี่เขาว่าไม่ลืมตัวนี่ก็ ความหมายที่เรา คุ้นเคยนี้ก็คือว่าได้ดีแล้วไม่ลืมตัว ไม่ลืมตัวเหมือนวัวลืมตีนนะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสติเหมือนกันนะ คนที่เคยยากจนเสร็จแล้วได้ดีได้ดีแล้วก็ลืมเพื่อน ลืมว่าตัวเองนี่เคยลำบากยากจนมาก่อน นะเสร็จแล้วต้องมีคนมาเตือนสตินะให้เรานึกว่า สมัยก่อนเราก็เคยลำบากนะ ไม่ควรลืมเพื่อนไม่ควรลืม คำพูดไม่ควรลืมพ่อลืมแม่ที่เคยที่เป็นชาวไร่ชาวนาอันนี้ ก็เป็นเรื่องของสติเหมือนกันนะที่เราใช้คำว่ามาเตือนสติมีคนมาเตือนสติ รู้ตัว สติก็แปลว่ารู้ตัวได้เหมือนกัน นะ ที่จริงความหมายจริงๆของคำนี้คือสัมปชัญญะแต่ว่าเรา พูดเลือกรวมๆกันว่าสติ รู้ตัว คนที่สลบสลายอยู่เสร็จแล้วเราเรียกเขาปลุกเขาขึ้นมาจนกระทั่งเขารู้สึกตัวขึ้นมาได้อ้าว พอเขารู้สึกตัวขึ้นมาได้มีสติกลับมาแล้ว อันนี้เราก็เรียกว่าเขามีสติที่เป็นหน้าที่ของสติก็คือความรู้สึกตัว สลบสลายเมาไม้ นะ เราเตือน หรือช่วยทำให้เขาเขามี ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวขึ้นมาอันนี้เราเรียกว่าสติ งั้นสตินี่เราแต่ละคนก็มีกันอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นความระลึกได้ความไม่ลืมตัวความรู้ตัว รวมถึงความไม่ประมาทด้วยไม่ประมาทก็หมายถึงก็เป็นหน้าที่ของสติอันหนึ่ง ไม่ประมาทก็หมายความว่าเรา ระลึกได้ ถึง สิ่งที่มันแฝงอยู่ เช่นขับรถเราก็ระลึกได้ว่าขับรถนี่มันอันตรายนะอย่าประมาทนะ การที่เราระลึกได้จำได้ว่า มันมีอันตรายแฝงเร้นอยู่ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้อันนี้เราเรียกว่า สติเหมือนกัน หรือว่าอาจจะหมายถึงความไม่หลงไหลมัวเมา บางคน เล่นกีฬาแล้ว มีชัยชนะมาหลายครั้ง ก็ประมาทเห็นคู่ต่อสู้ว่าไม่มีอะไร อันนี้ ก็แปลว่าประมาท ก็ไม่มีสติเหมือนกัน หลงไหลหลงมัวเมาในชัยชนะหรือหลงมัวเมาในความสามารถของตัว ประมาทคู่ต่อสู้นะอันนี้คือไม่มีสติ รวมไปถึงว่า ยังหนุ่มยังสาวยังมีสุขภาพดี ก็ประมาทในความตาย สิ่งร้ายๆมันยังไม่ปรากฏแล้วก็เราเราระลึกได้ว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นเช่นความตาย อันนี้มีสติระลึกได้ขึ้นมาก็เกิดความไม่ประมาทในชีวิต นั้นประมาทนี่ ความไม่ประมาทซึ่งเป็นชื่อหนึ่งของสติเนี่ยมันก็ เอามาใช้กับเหตุการณ์ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นเช่นอันตรายจากการขับรถอาจจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ ถ้ามีความระมัดระวังมีสติก็ไม่เกิด การแข่งกีฬากับทีมรองบอล อาจจะแพ้ก็ได้ไม่แพ้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราไม่ประมาทอาจจะไม่แพ้ แต่บางอย่างมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆเช่นความตาย คนที่ไม่ประมาทชีวิต ก็เพราะว่าเขามี มีสติระลึกได้ว่าเออสักวันสักวันเราต้องตาย ไม่ลืมว่าเราจะต้องตายอันนี้ก็เป็นเรื่องของสติ ซึ่งไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะว่าคนเรา อยู่กับ สุขภาพอยู่กับความเป็นหนุ่มเป็นสาว นะอยู่กับ พลานามัยอยู่กับความสะดวกสบายมันก็นึกไม่ถึงหรอกว่า บางทีก็นึกไม่ถึงว่า มันจะพลิกผันตาลปัตรไปได้ พูดมาอธิบายมา เกี่ยวกับสตินี่เราก็พบว่าก็คงจะเข้าใจโอ้เราก็มีอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องมาสร้างกันใหม่ที่นี่มีอยู่แล้วตลอดเวลา แล้วก็อาจจะอาจจะมีประเภทใช้การได้ด้วยนะ ทุกวันนี้ฉันก็ไม่ได้ลืมอะไรมากนะจำอะไรได้ทำงานอะไรข้างค้าง นะที่เสื้อ ก็ไม่เคยหลงลืมว่ากำลัง ตั้งน้ำอยู่ต้มน้ำร้อนอยู่ นัดเพื่อนก็จำได้ ไม่เคยผิดนัด ไม่ประมาทในชีวิตเลยรู้อยู่เสมอว่าจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็เตรียมทำพินัยกรรมให้กับเอาไว้แล้วนะ ถามว่าแค่นี้พอไหม หลายคนรู้สึกว่าเออ สติแบบนี้มันก็พอใช้ได้แล้วก็ไม่เห็นต้องมาฝึกสติเลยนะ ไม่ต้องมาเข้าวัดก็ได้เพราะว่าที่ อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้ฉันก็มีอยู่แล้วแล้วก็ มีแบบไม่พร่องด้วยนะใช้การได้ มันก็จริงอยู่นะแต่ว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะราบเรียบ ไปเสียทั้งหมด มันมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเยอะมันมีเรื่องปัจจุบันทันด่วนขึ้นเยอะ ประเด็นสำคัญก็คือว่าไอ้สติที่เรามีเนี่ย พอที่จะใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยพอถึงเหตุการณ์ที่ปัจจุบันทันด่วน หรือเรื่องที่ไม่คาดฝันเนี่ยถามว่าสติที่มีอยู่มันรับมือได้หรือเปล่า เราไม่มีทางทำนายได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น สติคนเราในชีวิตประจำวันเนี่ยพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมัน มันเอามาใช้ได้ไม่ทันท่วงทีหรือว่ามันเอามาใช้แบบ ครึ่งครึ่งกลางกลาง แต่ถ้าเรามีสติที่พัฒนาดีเนี่ยพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันพอจะตั้งหลักได้ความตื่นเต้นตกใจนี่ไม่ไม่เข้ามาครอบงำจิตเพราะว่าสามารถที่จะสลัด สลัดความรู้สึกตื่นเต้นให้ ให้ความรู้สึกตัวเข้ามาแทนได้ ชีวิตของคนเรามันจะมีเรื่องปัจจุบันทันด่วนแบบนี้ อาจจะไม่บ่อย แต่ก็ เราประมาทไม่ได้แล้วมันก็มาอยู่เรื่อยๆมาในลักษณะต่างๆกัน มันก็กลายเป็นเรื่องตลกขึ้นมาอย่างที่ว่าพอเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมเกิดไฟไหม้ขึ้นมา บางคนก็ไปขนตุงออกมาจากบ้าน ทั้งที่ไอ้ของที่มันน่าขนมีกว่านั้นเยอะแล้วก็ปาไปด้วยเช่นโฉนดหรือว่าเพชรนิลจินดา ไม่เอาออกมาขนตุงออกมา อันนี้เรื่องไม่รู้ตัวนะ นี่ก็ไม่มีสตินะคือถ้าถ้ามีสติรู้ตัวแล้วเนี่ยมันมันไม่ขนตุงออกมา แต่บางครั้งความพลัดพรากสูญเสีย มันก็ยิ่งกว่านั้น และความไม่รู้ตัวก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้ อย่าง พอพูดเช่นนี้พระราชาก็ได้สติคืนมา ได้สติขึ้นมาก็รู้จะเออ เราไปว่าคนอื่นโง่นะแต่ที่จริงเราโง่กว่าเขาอีก เขาอยากได้สิ่งที่เห็นด้วยตานี่มันยังมีความหวัง แต่ว่าไอ้ที่ไอ้เราที่มันอยากได้สิ่งที่มันล่วงลับไปแล้วนี่มัน ไม่มีทางเป็นไปได้ พระราชาคือรู้ว่าการทำแบบนี้มันโง่นะแต่พอเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยก็ลืมตัวไปไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวก็ก็เลยอันนี้เราเรียกว่าเป็นเพราะสติเนี่ยมันอ่อน คนเราถามถามว่าเวลาเราเผชิญความสูญเสียแบบนี้เนี่ย เรารับมือได้ไหม หรือว่าเรา จมลงไปในความโศกความเศร้าความเสียใจ เวลาเราพบกับความผิดหวังในเรื่องคู่ครองในเรื่องการเรียน ในเรื่องงานการ สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครปรารถนาจะได้ประสบแต่มันต้องเจอไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถามว่า ถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไอ้สติที่เรามีแบบพื้นๆในชีวิตประจำวันนี้มันพอไหม ไม่พอนะ ไม่พอ บางคนก็ เสียอกเสียใจ นะ ขั้นฆ่าตัวตาย อันนี้เราได้ยินเป็นประจำ อยากจบสามปีครึ่ง แต่พอไปเข้าห้องสอบปรากฏว่าวิชาหนึ่งสอบไม่ได้ซึ่งหมายความว่าเรียนจบสามปีครึ่งไม่ได้ต้องจบสี่ปี เสียใจมาก เสียใจมากจมอยู่กับความเศร้าความเสียใจ จนที่สุดก็ โดดตึกตาย ก็เหมือนก็เป็นเรื่องเดียวกับนักศึกษานักศึกษาที่ได้โครงการ ทุนไปเรียนดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งอำเภอ ทุนเรียนนอกหนึ่งหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนอะไรเนี่ยไปที่เยอรมัน แต่แล้วมีปัญหาเรื่องการเรียน เรียนไม่ได้ภาษาเยอรมันไม่รู้เรื่องเลย กลุ้มอกกลุ้มใจโทรมาหาพ่อแม่พ่อแม่บอกอย่ากลับเลยกลับแล้ว ถ้ากลับมาเมืองไทยแล้วกลับไปเรียนเยอรมันไม่ได้ พาราไปห้าสิบเม็ด ตื่นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา ก็ยังเศร้าไม่หาย โดดตึกตายถามเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว เนี่ยสติในชีวิตประจำวันบางทีมันรับไม่อยู่นะความกับความพลัดพรากความสูญเสียหรือการประสบสิ่งไม่ที่ไม่พึงปรารถนา คนเราก็มีอยู่สามอย่างเท่านั้นแหละ เราสวดทุกเช้า ปรารถนาสิ่ง ประสบสิ่งที่ไม่ น่ารักน่าพอใจพลัดพรากจากสิ่งที่น่ารักน่าพอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น แต่ชีวิตคนเราราบเรียบนะราบเรียบเหมือนกับ เดินอยู่บนทาง นะ มันก็ดีอ่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงชีวิตคนเรามันมีหลุมมีบ่อบางทีมันก็มีหุบเหวด้วยซ้ำ งั้นเรา เพียงแค่ว่าความสามารถในการเดินบนเส้นทางปกติแล้วไม่สะดุด อันนั้นไม่ได้เป็นหลักประกันว่าเราจะเดิน บนเส้นทางชีวิตไปได้อย่างราบรื่น ถึงเวลาเจอเส้นทางที่มันขรุขระ ถ้าเราไม่มีความระมัดระวังตัว เราก็อาจจะสะดุดหลุมหรือว่าสะดุดหิน กลิ้ง นะหรือว่า เซแซกได้ นะ บางทีก็อาจจะ เดินแล้วก็ตกเหวไปเลยก็มี อันนี้ก็เพราะว่าไอ้สติที่เรามีมันอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นมากที่เราจะต้องเจริญสติกัน เพิ่มพูนสติของเราให้มากไปกว่าที่เราได้ใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะเผชิญรับมือกับ สิ่งที่ไม่คาดฝันในชีวิตความพลาดพลาดสูญเสีย การ วิกฤตต่างๆในชีวิต แต่ที่จริงไม่เราไม่ต้องรอหรอกว่า จะต้องให้มีวิกฤตในชีวิตก่อนถึงจะได้ใช้สติ ไม่ใช่เราต้องเจอความพลาดพลาดสูญเสียซะก่อนถึงจะใช้สติที่เราฝึกมาอย่างเต็มที่ ในชีวิตประจำวันถ้าเราฝึกสติไว้ดีแล้วนะ มันจะช่วยทำให้ เราเนี่ยอยู่อย่างปกติสุขได้มากกว่าเดิม หรือว่าดียิ่งขึ้นกว่าเดิม งานการก็ทำได้ดีขึ้นด้วย เพราะว่า ความ รู้ตัวความ ไม่ลืมตัว ความไม่หลงเนี่ยนะมันมีความละเอียด ของมันอยู่ ไม่ใช่เพียงแค่ว่า ตกไหลแล้วตื่นขึ้นมามีสติ อย่างนี้เราเรียกว่ารู้ตัว รู้ตัวแบบนี้เป็นรู้ตัวแบบหยาบๆอยู่ นะมันมีรู้ตัวที่ละเอียดกว่านั้น รู้ตัวว่าเรากำลังฟุ้งซ่าน รู้ตัวว่าเรากำลังหงุดหงิดรำคาญใจ นะรู้ตัวว่าเรากำลังเศร้า รู้ตัวว่าเรากำลังทุกข์กับความเจ็บความปวด นี่เป็นความรู้ตัวที่ละเอียดซอยย่อยลงมาอีก ต้องอาศัยสติที่ไว เพียงแค่ รู้ตัวว่าฉันไม่สลบสลายอันนั้นเป็นความรู้ตัวแบบหยาบๆเราต้องการการรู้ตัวที่ละเอียดกว่านั้น ความระลึกได้ก็มีความระลึกได้ที่ละเอียด การระลึกถึงเบอร์โทรศัพท์กำหนดนัดหมายของเพื่อน งานการที่ค้างค้าง อันนั้นมันยังยังเป็นความระลึกได้ที่ยังหยาบอยู่มีความระลึกได้ที่ละเอียด และไวยิ่งกว่านั้น อย่างเช่นที่เรากำลังเวลาเราเดินจงกรมแล้วเราเผลอคิดไปแล้วเราระลึกได้ว่ากำลังเดินจงกรมอยู่ดึงจิตกลับมา นั่นแหละคือความระลึกได้ที่ทำงานแบบฉับพลันและก็ไว ความระลึกได้ความรู้ตัวแบบนี้นี่มีประโยชน์อย่างไร มันมีประโยชน์มากก็เพราะมันทำให้เราไม่ ไม่หลงจมเข้าไปในความทุกข์ และไม่ทำให้ความทุกข์เนี่ย ลุกลามขยายใหญ่โต คนที่เศร้า ท้อแท้ผิดหวังจนฆ่าตัวตายเนี่ย ความเศร้าความท้อแท้ของเขามันก็เริ่มต้นมาจากประกายความผิดหวังความเศร้าเล็กๆที่มันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะอย่างคนที่ฆ่าตัวตายเพราะว่าเพื่อนล้อว่ามีสิวอะนะเด็กสาว มีสิวไม่กี่ไม่กี่เม็ดบนใบหน้าก็ทำให้ฆ่าตัวตายได้มันก็เริ่มต้นมาจาก ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นที่แรกก็อาจจะอาจจะ รู้สึกอายเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนล้อ นะแต่ว่ามันสะสมมากขึ้น มันเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆนั้นแหละไอ้ความ ความรู้สึกที่ทำให้เราเป็นบ้าเป็นหลังคลุ้มคลั่ง ถึงกับทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่นเนี่ย เป็นเพราะเราลืมเราลืมตัวเราไม่รู้ตัวมาตั้งแต่ตอนที่มันเพิ่งเกิด แต่ถ้าเรามีสติที่ไวเราจะระลึกได้รู้ได้ เราต้องการสติที่ไวอย่างนั้นถึงเชื้อเชิญให้ พวกเรามาเดินจงกรมสร้างจังหวะและเจริญสติกัน และเราก็ได้เห็นประจักษ์แก่ใจของเราว่า ถ้าสติของเราไวเนี่ยไอ้ความคิดนี่มันไปแป๊บเดียวมันไปได้ไม่ไกลมันกลับมา อยู่กับกาย อยู่กับอิริยาบถ บางทีความคิดหรืออารมณ์ความรู้สึกมันแรงหน่อย เพราะเราไปคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมานะ สติที่เรามีที่เราปฏิบัติอาจจะช้า กว่าจะรู้ตัวก็คิดไปไกล หรือว่า สยบชกหัวไปแล้ว แต่ว่าเราก็ได้เห็นแล้วเออ ถ้าเรามีสติที่ไวนะมันดึงจิตออกมาได้ดึงจิตกลับมาได้ ได้ไว แล้วก็เราจะ โปร่งใสโปร่งเบาขึ้น ความระลึกได้ความรู้ตัวเนี่ยมันมี มันมีหลายระดับขั้น นะ และแต่ละขั้นแต่ละขั้นถ้าละเอียดอ่อนแล้วก็ไวขึ้นไวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะช่วยทำให้ เรานี่ได้ได้ได้หลุดจากทุกข์ได้ไวขึ้น แล้วก็ได้เข้าถึงสุขที่ประณีตขึ้นประณีตขึ้นเรื่อยๆอย่าไปดูถูกหรือมองข้ามไอ้ความรู้สึกความรู้ตัวความรู้ทันหรือความระลึกได้นะ ถ้าเราถ้าเรา พัฒนาสติสัมปชัญญะ ความไม่ลืมไม่หลงไม่ลืมตัวไม่หลงตัวได้ไวได้ไวเนี่ย มันหมายถึงว่า อยู่ใกล้นิพพานมากเลย มันเป็นเส้นทางไปสู่ความอิสระอย่างแท้จริง เพียงแค่เรารู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง เคยมีคนถามหลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลนี่เป็นศิษย์รุ่นแรกๆของพระอาจารย์มั่นหลวงปู่มั่น เป็นศิษย์รุ่นอาวุโสสูงสุดนะ ก็คนก็เชื่อว่า หลวงปู่ดูลเป็นพระอริยะก็เคยมีโยมคนหนึ่ง ก็ถามหลวงปู่ดูลว่า หลวงปู่ทำไมถึงจะตัดความโกรธได้ ท่านตอบว่าไงรู้ไหมท่านตอบ ไม่มีใครตัดได้หรอก มีแต่รู้ทัน เมื่อรู้ทันแล้วความโกรธก็ดับไปเอง รู้ทันนี่คืออะไรรู้ทันนี่คือรู้ตัวคือสตินั่นแหละ มีคราวมีคนถามหลวงปู่นะ เห็นหลวงปู่เป็นพระอริยเจ้าเลยถามหลวงปู่มีโกรธไหม หลวงปู่บอกสั้นๆมีแต่ไม่เอา ทำไมถึงไม่เอาก็รู้ รู้ว่ามันไม่น่าเอา ไอ้ความโกรธนี่มันไม่น่าเอา รู้ทัน แต่ปกตินี่ไม่ทันไม่ทันจะรู้หรอกความโกรธก็เขมือบเราไปแล้ว มันก็ครอบเราไปแล้ว นะเพราะว่าสติเราอ่อนตั้งรับไม่ทันเหมือนกับว่า ประตูเมืองคนเฝ้าประตูเมืองนี่ไม่ไวพอ ศัตรูก็ จู่โจมเข้าไปอย่างกระทันอย่างฉับพลัน คนเฝ้าประตูเมืองหรือว่าทรบาลนี่คือสตินั่นเองสติที่เฝ้าใจเอาไว้ รักษาใจ ไอ้เนี่ยถ้าเราไอ้ความความรู้ความรู้ทันเนี่ยมันมันมันมีอานิสงส์มากทีเดียว ถ้าเราถ้าเราถ้าเรารู้ทันไวๆรู้ทันไวๆเนี่ยมันก็จะหลุดได้หลุดได้หลุดได้ และไม่ใช่แต่ ไอ้สิ่งที่น่าเกลียดที่เราไม่เอานะเช่นความโกรธ ใครๆก็รู้ว่ามันไม่น่าเอาแต่ว่าพอเกิดขึ้นทีไรเสร็จมาทุกที เกิดขึ้นทีไรเสร็จมาทุกที แต่แม้กระทั่งสิ่งที่น่าเอา สติก็จะเตือนเราว่าอย่าไปเอานะ เพราะว่าไอ้ที่อร่อยอร่อยเนี่ย นะมันมีทุกข์แฝงอยู่ ความเพลิดเพลินยินดี ในชื่อเสียงเกียรติยศในทรัพย์ใน ในความสำเร็จที่ได้มา ถ้าไม่มีสติหรือสติไม่ไวพอนะเราก็จะไป ไปหลงไหลได้ปลื้มกับ กับโลกธรรมเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองความสำเร็จ ไอ้ความโกรธไม่เอานี่ใครๆก็รู้ว่ามันไม่น่าเอาแต่ไอ้พวกที่เป็นลูกโลกธรรมที่มันน่าเอานี่สินะเผลอเอาทุกที โดยที่ไม่รู้ว่า ถ้าเราไปยึดมันแล้วไปเพลิดเพลินยินดีกับมันแล้ว ความทุกข์จะตามมา ความทุกข์ตามมาก็เพราะว่าอะไรเพราะจิตที่ฟูมากๆเนี่ยพอถึงเวลาตกลงมามันเจ็บ เวลาเราประสบชัยชนะแต่พอมันแปลเป็นความพ่ายแพ้นี่มันทุกข์มากนะ คนที่เป็นแชมป์เสร็จแล้วก็แพ้ เวลาไปแพ้นะ มันจะจะทุกข์มากกว่าคนที่แพ้มาตลอดแล้วก็แพ้อีกครั้งนึงก็เฉยๆโลกธรรม หรือว่าอิทธารมฝ่ายบวกเนี่ย อิทธารมฝ่ายบวกเนี่ยถ้าเรามีสติรู้มีปัญญาเราก็จะไม่ไม่ไป ไปยึดไปติดมัน เพราะเรารู้ว่า มันก็ไม่ต่างจากหางงูนะความทุกข์ความเศร้าความโศกคือหัวงูแตะมาแล้วก็ถูกกัด แต่ว่าไอ้ส่วนที่ตรงข้ามความสำเร็จชัยชนะ โชคลาภ ชื่อเสียงมันก็คือหางงู จับมันก็ต้องแว้งกลับจนได้ อันนี้เราเราก็จะรู้เปรียบไปก็เหมือนกับเหยื่อแหละ เหยื่อ ปลาที่มาเจอเหยื่อจะเป็นไส้เดือนจะเป็นแมลงก็ตาม มันน่า มันน่าอร่อยนะ ตอนที่คุกครั้งแรกนี่อร่อย แต่สักพักก็จะเจ็บปวดขึ้นมาเมื่อ เบ็ดมันเกี่ยว มันทะลุปาก โลกธรรมฝ่ายบวกคืออย่างนี้แหละ ก็คือว่าครั้งแรกเนี่ย ตอนที่เสพกับมันครั้งแรก ตอนที่ ครองมันครั้งแรกเนี่ยมันอร่อยมันให้ความสุขให้ความเพลิดเพลินแต่หลังจากนั้นคือความทุกข์ เพราะว่ามันเป็นไปตามหลักอนิจจังนะเมื่อมี ยศก็เสื่อมยศเมื่อมีลาภก็เสื่อมลาภ นะเมื่อมี สรรเสริญก็มีนินทา เมื่อใดก็ตามที่เราดีใจที่คนสรรเสริญ เวลาเขาด่าเราก็ต้องทุกข์ ถ้าเราไม่อยากจะทุกข์เวลาคนด่าคนตำหนิเราก็อย่าไปดีใจเวลาคนสรรเสริญ ถ้าเราไม่อยากทุกข์เวลาเสื่อมลาภ เสื่อมยศ เราก็อย่าไปดีใจเวลาได้ลาภได้ยศมันเป็นของคู่กัน นะยิ่งฟูเท่าไหร่ มันก็ต้องเหวี่ยงกลับไปสู่ความแฟบเมื่อสิ่งต่างๆผันแปรไป มันคือเหยื่อที่มีเบ็ดแฝงอยู่ เราปฏิเสธไม่ได้ และบางครั้งมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอาจจะไม่เปลี่ยนแปลง ของบางครั้งเรามีมียศมีลาภ แต่ว่า มันก็เป็นไปได้ที่ไม่มีการเสื่อมยศเสื่อมลาภ แต่เพียงแค่ว่าไอ้ลาภที่มีอยู่ ยศที่มีอยู่เนี่ยอยู่กับที่เนี่ยเราก็ทุกข์แล้ว เพราะว่าความอยากจะได้มากหรือเพราะความเบื่อ อาหารที่เราชอบนะกิน คำสองคำแรกอร่อย กินจานที่สองก็ยังอร่อย แต่ถ้าลองกินทุกมื้อนี่เป็นยังไง เช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือน มันก็อร่อยเหมือนเดิมนะแต่เราไม่รู้สึกอร่อยเขาแล้วล่ะตอนนี้เราชักเสื่อมชักเลี่ยนชักเบื่อแล้วก็ถ้าเป็นเดือนที่สองเราจะอ้วกมาเลย เราคงเคยเจออาการแบบนี้เจอของที่อร่อยอยู่แล้วก็กินมันอยู่เรื่อยๆเนี่ยเราจะเอียนละอาเพียงแค่นึกถึงก็ ผวานะ ของมีเท่าเดิม นะ แต่เราไม่มีความสุขหรอกเพราะเราอยากได้ของใหม่ มันไม่ต้องรอให้มันเสื่อมหรอกแค่มันอยู่กับที่เท่านั้นแหละเราก็ทุกข์แล้ว เพียงแต่มันไม่ได้ทุกข์เร็ววันมันค่อยๆคืบคลานเข้ามา เพราะว่าเป็นธรรมชาติที่ทุกข์ต้องแฝงในสุข มันเป็นเรื่องวิปริณามทุกข์นะคือทุกข์ที่มันแฝงในสุข เมื่อความสำเร็จนะ ความสำเร็จ ความที่เราได้มาเราก็ดีใจ แต่พออยู่ไปนานๆชักเบื่อแล้ว มันอยากได้ความสำเร็จอันใหม่ เราต้องการสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ไอ้ความเบื่อนี่แหละมันก็คือ คือโทษของ ของโลกธรรม ฝ่ายบวก เพราะฉะนั้นผู้ที่ถ้าเรามีสติระลึกได้ทบทวนชีวิตอยู่บ่อยๆเราก็จะพบว่าไอ้พวกนี้มันก็ไม่น่าเอาเหมือนกัน ความดีใจความเพลิดเพลินยินดีก็ไม่น่าไปฮุบมันเหมือนกันไม่ใช่แต่ว่าความโกรธไม่เอาเท่านั้นนะ ความน่ายินดีความดีใจความปิติ ความสำเร็จนี่ก็ไม่น่าไม่น่าฮุบไม่น่าเอาเหมือนกัน ถ้ามีคนถามหลวงปู่ดูลว่าหลวงปู่ดูลมีดีใจไหมถ้าผมตอบมีแต่ไม่เอา มันเป็นเรื่องเดียวกันไอ้บวกกับลบเนี่ยนะเพียงแต่มัน มัน มันมาคนละคนละลักษณะเท่านั้นเอง นะแต่ถึงสุดท้ายก็คืออันเดียวกัน ก็คือว่าถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมันเมื่อไหร่มันคือทุกข์เมื่อนั้น ถ้าเรามีสติเราจะเรารู้ตัวเราจะไม่ลืมตัวฮุบมัน ไม่ยึดมั่นถือมั่นเราได้รับความสำเร็จเราก็รู้ว่าเออ มันเป็นเช่นนั้นเองวันนี้ชนะพรุ่งนี้ก็อาจจะแพ้วันนี้สำเร็จพรุ่งนี้ก็อาจจะล้มเหลว เราไม่ประมาทโลกธรรมเราก็เลยไม่ดีใจมากเขาชมเรา เราก็ระลึกได้ว่าเออ พรุ่งนี้อาจจะโดนด่าก็ได้ เราก็ไม่ไปปลื้มมาก โลกธรรมมันเป็นอย่างนี้เองนะคือว่ามันไม่มีใครที่จะยึดจะครอบครองมันได้และใครที่ครอบครองมันยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราปฏิบัติไปเนี่ยหลวงพ่อถึงเน้นว่าเนี่ยให้รู้สึกตัวตลอดเวลา นะคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง มันดีใจก็ช่างมันมันเสียใจก็ช่าง ฝึกการปล่อยวางอย่างนี้ไว้ เมื่อดีใจก็รู้ว่าดีใจ เมื่อเครียดก็รู้ว่าเครียดแต่อย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าฉันเครียดฉันดีใจ เคยมีคนมา ปรึกษามาปรึกษากับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อทำยังไงดีหนูเครียดจังเลย หลวงพ่อ ไม่ตอบแต่พูดว่าถามไม่ถูกถามใหม่ ผมก็เลยบอกว่าหลวงพ่อ หนูเห็นความเครียด ข้างใน ต่างกันเลยนะหนูเครียดกับหนูเห็นความเครียดเนี่ย ถ้าหนูเครียดเนี่ยมันมันมันทุกข์เลย แต่ถ้าหนูเห็นความเครียดนี่มัน มันเบากว่ากันเยอะ ความดี ความปิติก็เหมือนกันนะ มันเกิดขึ้น อย่าไป สำคัญว่าหมายว่าฉันดีใจฉันทุกข์ฉันเก่ง ให้รู้ว่าฉันเห็นมัน เห็นความดีใจเห็นความเก่งเกิดขึ้นเห็นความ ฮึกเหิมเกิดขึ้น ไม่ไปยึดมัน อันนี้แหละคือ หน้าที่ของสติที่ฝึกฝนมาดีพอที่ไวพอ ไม่ทำให้เราหลุดออกมาได้เป็นผู้เห็นไม่ใช่ผู้เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงอยากจะเชิญชวนให้เราเนี่ยแม้ว่าเราจะมีสติใช้การได้ในชีวิตประจำวันดีแล้วแต่อย่าประมาท นะเพราะว่าถึงเวลา ที่เจอเรื่องพลิกผัน นะเราจะตั้งรับไม่ทัน เราเตรียมตัวตั้งสติให้ไวตั้งแต่ ตั้งแต่เนิ่นๆถึงแม้เรื่องวิกฤตสิ่งพลิกผันจะไม่เกิดนะแต่ว่า แม้กระทั่งการกระทบกระทั่งธรรมดาเราก็ อยู่ได้จัดการกับมันได้อย่างสนุกอย่างอย่างเป็นสุขอย่างสบายยิ่งกว่าเดิม นะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เชิญชวนกันมาปฏิบัติกันมากๆนะ เพื่อว่าสติเราจะได้เป็นที่พึ่งของเราอย่างแท้จริง